สามีบังคับให้เมียน้อยย้ายมาอยู่บ้านเดียวกับเมียหลวงทำให้ความเจ็บปวดความอับอาย และความจริงอันโหดร้ายในชีวิตแต่งงานถูกเปิดเผยทีละชั้น เมื่อเรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นฉันยังจำภาพวันนั้นได้ชัดเจนเหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาโต๊ะอาหารที่เคยเป็นพื้นที่ของความอบอุ่นในครอบครัวกลับเต็มไปด้วยความเย็นเยียบบรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออกเขามองหน้าฉันตรงๆก่อนพูดประโยคที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาลเสียงของเขานิ่งเรียบจนไม่สามารถจับอารมณ์ได้แต่ยิ่งทำให้มันแทงลึกเข้าไปในใจมากขึ้น ประโยคนั้นเหมือนค้อนเหล็กกระแทกซ้ำๆโดยไม่สนว่าใจฉันแตกไปแล้วกี่รอบฉันนั่งอยู่ในบ้านของตัวเอง แต่กลับรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าถูกลดบทบาทจากภรรยาเหลือเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องทนฟังคำสั่งจากคนที่เคยสาบานว่าจะปกป้องกันและกัน ตอนที่เขาบอกว่าเมียน้อยของเขาเมย์กำลังจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเขาพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนกำลังตัดสินใจเรื่องซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ไม่มีความรู้สึกผิดไม่มีความลังเลไม่มีแม้แต่วินาทีที่เขามองเห็นน้ำตาฉันเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นทางออกที่เขาคิดว่าดีที่สุดทั้งที่มันเป็นทางออกที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของฉันอย่างไม่เหลือชิ้นดีฉันพยายามถามตัวเองว่าคนเราจะใจร้ายได้ขนาดนี้จริงๆหรือทำไมเขาถึงกล้าทำเรื่องแบบนี้ โดยไม่คิดถึงผลกระทบต่อคนที่อยู่เคียงข้างมานานหลายปี หลังจากวันนั้นทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปทันทีแม้ฉันจะพยายามทำตัวแข็งแกร่ง แต่ความรู้สึกเจ็บปวดกลับกัดกินหัวใจทุกครั้งที่เดินผ่านห้องที่เคยเป็นพื้นที่ของเรา และเห็นว่ามีเสื้อผ้าของผู้หญิงอีกคนแขวนปะปนกับของฉันวันแรกที่เมลากกระเป๋าเข้าบ้านฉันเห็นสายตาของเธอเธอทั้งกลัว และอึดอัดแต่ก็มีประกายบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ถูกบังคับมาทั้งหมดเธอมีส่วนที่เลือกมาเองและอีกส่วนที่อาจไม่ได้อยากมาที่นี่จริงๆความรู้สึกหลายอย่างถาโถมเข้ามาจนฉันแทบยืนไม่ไหวความโกรธความน้อยใจความอับอายความรู้สึกด้อยค่าทุกอย่างผสมปนกันยุ่งเหยิงจนฉันไม่รู้จะจัดการอย่างไรกับมัน สามีเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเขาพยายามดูแลแม่อย่างดีทำในสิ่งที่ครั้งหนึ่งฉันเคยได้รับแต่ตอนนี้เขาให้ผู้หญิงอีกคนแทนเขาช่วยเธอยกของทำอาหารซึ่งปกติเขาไม่เคยทำให้ฉันมานานแล้วเขายิ้มให้เธอเหมือนชายคนหนึ่งที่กำลังตกหลุมรัก และทุกครั้งที่เห็นภาพนั้นหัวใจฉันก็ถูกบิดเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบอย่างแรงบางคืนฉันได้ยินเสียงเขาหัวเราะกับเธอเบาๆมันเป็นเสียงหัวเราะที่ครั้งหนึ่งฉันเคยเป็นเจ้าของแต่ตอนนี้เสียงนั้นกลายเป็นหลักฐานของการถูกแทนที่อย่างสมบูรณ์ เขาเริ่มออกคำสั่งให้ฉันทำสิ่งต่างๆโดยไม่สนว่าอะไรคือหน้าที่ของใครเขาบอกให้ฉันสอนงานบ้านให้เมย์เพราะเธอไม่เคยทำงานอะไรเลยแม้แต่ใช้เครื่องซักผ้าหรือเตาแก๊สเขาบอกให้ฉันช่วยเธอเหมือนเป็นพี่สาวทั้งที่เธอเป็นคนที่เข้ามาทำลายชีวิตฉันฉันรู้สึกเหมือนถูกลดคุณค่าลงเรื่อยๆจากเมียหลวงกลายเป็นคนรับใช้ที่คอยสอนเมียน้อยของสามีให้เรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านหลังนี้ทุกครั้งที่ฉันอยู่ในครัวเมย์จะเดินเข้ามาด้วยสีหน้าลำบากใจเธอพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่ทุกคำที่เธอพูดเหมือนมีหนามแอบซ่อนอยู่เธอบอกว่าไม่ได้อยากมาแต่เขาขอทุกคำของเธอ เหมือนต้องการบอกว่าฉันควรยอมรับและอดทน เพราะเธอไม่ได้ตั้งใจแย่งใครทั้งที่เธอรู้ดีว่าถ้าเธอไม่ยอมรับเขาก็จะไม่กล้าทำเรื่องแบบนี้เธอพยายามทำตัวเป็นคนดีแต่มันยิ่งทำให้ฉันเจ็บมากขึ้นเพราะยิ่งเธอทำตัวเรียบร้อยฉันก็ยิ่งดูเป็นคนขี้หึงขี้โมโห และดูแย่ในสายตาของเขา วันหนึ่งฉันเริ่มสังเกตว่าบทสนทนาของพวกเขาเริ่มมีความสนิทสนมเกินกว่าที่ฉันจะทนดูได้ทั้งสองเริ่มพูดคุยกัน โดยไม่สนว่าฉันนั่งอยู่ตรงนั้นบางครั้งเขาพูดจาใส่เธออย่างอ่อนโยน แต่หันมาพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงเย็นชา เหมือนฉันเป็นคนใช้มากกว่าภรรยา ฉันพยายามไม่ร้องไห้ต่อหน้าใคร แต่พออยู่คนเดียวน้ำตาก็ไหลไม่หยุดทุกวันฉันถามตัวเองว่าฉันผิดตรงไหนหรือว่าฉันไม่ดีพอสำหรับคนที่ฉันรักมาตลอด จนกระทั่งคืนหนึ่งเสียงตะโกนของเขาทำให้ฉันสะดุ้งตื่นฉันรีบเดินออกไปดู และเห็นเขายืนข่มขู่เมสีหน้าของเธอ เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอสั่นเล็กน้อยพูดอะไรไม่เป็นคำเหมือนกลัวว่าจะทำให้เขาโกรธมากขึ้นฉันมองภาพนั้นแล้วหัวใจฉันเจ็บแปลบอ เพราะมันคือภาพเดียวกับที่ฉันเคยเผชิญมาไม่รู้กี่ครั้งความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาเหมือนมีใครเปิดประตูเก่าในหัวฉัน ภาพที่ฉันยืนตัวสั่นเพราะกลัวอารมณ์ของเขาภาพที่ฉันถูกด่าถูกตำหนิถูกเหยียดหยามทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่ฉันพยายามลืมแต่ฉันกลับเห็นมันในตัวผู้หญิงอีกคนตรงหน้าฉันเพิ่งตระหนักว่าบางทีเมย์ไม่ได้มาเพราะอยากได้เขาแต่เธออาจติดอยู่ในวังวนเดียวกับที่ฉันเคยติดอยู่เธออาจถูกความรักบังตาถูกคำหวานหลอกถูกสัญญาที่ไม่มีวันเป็นจริงล่อจนเดินเข้ามาในชีวิตที่โหดร้ายแบบนี้ฉันเริ่มเห็นแววตาของเธอแตกต่างไปจากวันแรกเธอไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไปแต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเผชิญความจริงว่าเขาไม่ได้รักใครจริงเขาแค่รักอำนาจในการควบคุมชีวิตของผู้หญิงที่อยู่ข้างเขาหลังเหตุการณ์วันนั้นบรรยากาศในบ้านยิ่งอึดอัดมากขึ้นทุกคนเดินด้วยความระวังกลัวทำผิดพลาดกลัวทำให้เขาหงุดหงิดแม้แต่เสียงเปิดลิ้นชักยังฟังดูดังเกินไปในความเงียบของบ้านเขายังคงแสดงความเป็นเจ้าของทั้งเมย์และฉันเหมือนเราคือวัตถุสองชิ้นที่เขาควบคุมทั้งสองของเขาโดยไม่สนว่าเราเจ็บปวดแค่ไหน ความจริงหลายอย่างเริ่มเปิดเผยทีละชั้นฉันเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งที่เขาเคยทำกับฉันเขากำลังทำกับเธอในแบบเดียวกันเขาหึงหวงเธอ เหมือนที่เคยหึงฉันเขาตำหนิเธอเรื่องเล็กน้อยเหมือนที่เคยตำหนิฉันเขาใช้คำพูดบั่นทอนจิตใจเหมือนที่เคยทำกับฉันจนฉันเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เรื่องของฉันกับเธอแต่เป็นเรื่องของเขาที่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย ตอนที่เห็นเมย์นั่งร้องไห้เงียบๆในระเบียงด้านหลังบ้านฉันรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดของเธอน้ำตาเธอไหลเหมือนน้ำตาของฉันในอดีตไม่มีความเข้มแข็งไม่มีความมั่นใจมีเพียงความสับสน และความผิดหวังที่ผู้ชายคนหนึ่งสร้างขึ้นอย่างโหดร้ายเธอไม่ได้ชนะอะไรเลยการที่เข้ามาอยู่บ้านนี้ไม่ใช่ชัยชนะของเมียน้อยแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้ความจริงที่เจ็บร้ายยิ่งกว่าฉันเริ่มเห็นว่าเราไม่ต่างกันเราต่างเป็นผู้หญิงที่พยายามรักคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเรา และนั่นคือวันที่ฉันเริ่มมองทุกอย่างต่างออกไปจากผู้หญิงสองคนที่เป็นศัตรูเพราะผู้ชายคนเดียวกันเรากลายเป็นคนที่ยืนอยู่บนพื้นเดียวกันต่างคนต่างถูกทำร้ายเหมือนกันถูกหลอกด้วยคำพูดเหมือนกันถูกควบคุมเหมือนกันเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่ความอับอายแต่ยังเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมาความจริงที่ค่อยๆเปิดเผยว่าในชีวิตแต่งงานที่เคยคิดว่ามั่นคงนั้นเต็มไปด้วยรอยร้าวที่ฉันเพิ่งได้เห็นอย่างชัดเจนทีละชั้นเมียน้อยที่เคยคิดว่าเป็นศัตรูกลายเป็นผู้หญิงอีกคนที่ถูกควบคุมและทำร้ายเหมือนกัน นำไปสู่ความจริงที่ทั้งสองต้องเผชิญร่วมกันจุดเริ่มต้นทั้งหมดเกิดจากวันที่ฉันเห็นเมย์นั่งร้องไห้เงียบๆอยู่ตรงหลังบ้านในยามค่ำคืนแสงไฟจากในบ้านส่องผ่านประตูแก้วออกมาให้เห็นไหล่ที่สั่นไหวของเธอแม้ว่าในช่วงแรกฉันจะพยายามทำตัวไม่สนใจไม่แสดงความเห็นใจต่อผู้หญิงที่เข้ามาทำให้ครอบครัวของฉันแตกสลายแต่ภาพตรงหน้าทำให้หัวใจฉันสั่นอย่างไม่อาจห้ามได้น้ำตาที่ไหลของเธอ เหมือนสะท้อนภาพของฉันเมื่อหลายปีก่อน ภาพของผู้หญิงที่เคยศรัทธาในความรักแต่ความศรัทธานั้นกลับถูกบีบทำลายด้วยมือของผู้ชายคนเดียวกัน ฉันเดินเข้าไปช้าๆแม้จะลังเลแต่ก็รู้ว่าการปล่อยให้เธอนั่งร้องไห้คนเดียวโดยไร้เหตุผลมันทำให้ฉันเจ็บแปลบอย่างประหลาดเมย์เงยหน้าขึ้นมามองฉันทันทีดวงตาแดงก่ำและบวมเธอรีบเช็ดน้ำตาเหมือนกลัวว่าฉันจะมองว่าเธออ่อนแอหรือทำตัวน่าสงสารความรู้สึกที่เคยคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มั่นใจและแข็งแรงจนกล้าก้าวเข้ามาแย่งสามีฉันเริ่มสั่นคลอนเมื่อเห็นเธอในสภาพนี้เธอดูไม่ใช่ผู้ชนะไม่ใช่ผู้หญิงที่ได้ในสิ่งที่ต้องการแต่เป็นคนหนึ่งที่หลงทาง และกำลังหาทางออกจากบางอย่างที่ใหญ่เกินตัวเขาด่าเมย์อีกแล้วใช่ไหมฉันถามเสียงเรียบแม้จะไม่อยากให้มันออกมานุ่มนวลแต่ความรู้สึกบางอย่างทำให้มันเป็นแบบนั้นเมย์เม้มปากแน่นเธอไม่ตอบแต่ความเงียบก็เพียงพอให้รู้คำตอบเธอถอนหายใจยาวเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าก่อนพูดเสียงเบาจนแทบไม่ได้ยินว่าเมย์คิดว่าตัวเองเข้มแข็งกว่านี้แต่พอได้อยู่ใกล้เขาจริงๆเมย์ไม่เป็นตัวเองเลยคำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันไหววูบเพราะมันคือสิ่งที่ฉันเคยรู้สึกฉันเคยเป็นผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองมีงานมีเพื่อนมีชีวิตที่ดีแต่ตั้งแต่แต่งงานความมั่นใจของฉันถูกกัดกร่อนทีละน้อยด้วยคำพูดของเขาการกระทำของเขาการควบคุมที่ค่อยๆล้อมรอบชีวิตฉันจนเหลือพื้นที่หายใจแคบลงทุกวันฉัน จึงรู้ดีว่าความรู้สึกของเธอเป็นอย่างไรผู้ชายคนเดียวที่เราเคยรักสามารถทำให้คนที่เคยแข็งแรงกลายเป็นคนที่ไม่รู้จักตัวเองได้ง่ายดายแค่ไหน ฉันนั่งลงข้างๆเมย์ห่างพอให้เธอไม่รู้สึกกดดันแต่ใกล้พอที่เธอจะรู้ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเธอเธอนิ่งไปชั่วครู่เหมือนไม่มั่นใจว่าควรเปิดใจหรือไม่แต่สุดท้ายเธอก็ค่อยๆเริ่มเล่าเรื่องของเธอเสียงสั่นเป็นระยะเหมือนกำลังต่อสู้กับตัวเองเมย์เล่าว่าเขาเริ่มเข้าหาเธอตอนที่เธอกำลังมีปัญหาในชีวิตเขาเสนอคำปลอบใจพูดในสิ่งที่เธออยากได้ยินเขาบอกว่าเขาไม่มีความสุขในการแต่งงานเขาพูดว่าฉันไม่เข้าใจเขาไม่ใส่ใจเขาไม่รักเขาแล้ว และเมย์ที่ตอนนั้นกำลังอ่อนแอก็เชื่อทุกอย่างเธอคิดว่าตัวเองคือคนที่ช่วยเยียวยาเขาเธอคิดว่าตัวเองจะทำให้เขามีความสุขได้แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นแค่รูปแบบเดิมๆที่เขาใช้มาโดยตลอดเพื่อดึงดูดผู้หญิงอีกคนเข้ามาในชีวิตเมื่อฉันได้ฟังฉันก็เริ่มเห็นภาพที่ต่อเนื่องจากเรื่องของฉันสิ่งที่ฉันเคยเข้าใจว่าเกิดขึ้นเฉพาะกับฉันมันไหลผ่านไปยังผู้หญิงคนต่อไปโดยที่เขาไม่รู้สึกผิดหรือรู้สึกว่ากำลังทำผิดซ้ำอีกครั้งเขาใช้คำหวานคำโกหกและบทบาทของผู้ชายที่ไร้ความสุขเพื่อทำให้เมย์สงสารและสุดท้ายก็ผูกเธอไว้กับตัวเองเรื่องที่เมย์เล่าเกี่ยวกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเธอทำให้ฉันรู้สึกหน่วงในใจเธอ ไม่ได้เริ่มมันด้วยความตั้งใจจะทำลายใครเธอเริ่มมันด้วยความตั้งใจจะช่วยเหลือคนคนหนึ่งที่เธอคิดว่ากำลังเจ็บปวด และมันเป็นสิ่งเดียวกันกับที่ฉันเคยทำในช่วงแรกของการแต่งงานฉันเคยคิดว่าฉันสามารถเปลี่ยนเขาได้ฉันเคยคิดว่าความรักจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแต่จู่ๆความจริงก็ปรากฏขึ้นด้วยน้ำเสียงอันเรียบเฉยของเธอ เมื่อเธอบอกว่าจนตอนนี้เมย์ไม่รู้แล้วว่าความรักของเขามันจริงหรือมันเป็นแค่วิธีทำให้เมย์อยู่ในกำมือยิ่งฟังฉันก็ยิ่งเห็นว่าเธอเป็นเหยื่อเหมือนฉันไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่ผู้หญิงที่เข้ามาเพราะความโลภแต่เป็นคนที่ถูกหลอกด้วยความเชื่อผิดๆเหมือนกันถูกทำให้คิดว่าตัวเองสำคัญแต่แท้จริงแล้วเขาไม่เคยตั้งใจจะให้ความสำคัญกับใครเลยเขาเพียงต้องการคนที่ทำให้เขารู้สึกมีอำนาจในการควบคุมมากขึ้น วันต่อๆมาเราสองคนเริ่มพูดคุยกันมากขึ้นโดยไม่ตั้งใจเราไม่ได้สนิทกันแต่ความจริงบางอย่างกำลังค่อยๆทำให้เรามีความเข้าใจร่วมกันทุกครั้งที่เขาโมโหและด่าใครคนหนึ่งเราอีกคนจะเผลอมองตากันเหมือนถามว่าคุณโอเคไหมทุกครั้งที่เขาหายออกจากบ้านไปโดยไม่บอกใครเราสองคนจะเผลอเดาว่าเขากำลังจะทำอะไรจะกลับมาในอารมณ์ไหน หรือจะมีเรื่องอะไรตามมาอีกความสัมพันธ์ของเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากความจริงใจแต่มาจากความหวาดกลัวร่วมกันมาจากประสบการณ์ที่เจ็บปวดซ้ำกันมาจากความเหนื่อยล้าที่สะสมจนไม่มีพื้นที่จะเก็บมันไว้ได้อีกต่อไป และเหนือสิ่งอื่นใดมาจากการตระหนักว่าเรากำลังเผชิญผู้ชายแบบเดียวกันเมย์เริ่มเห็นในสิ่งที่ฉันเคยพยายามบอกเธอในช่วงแรกๆแต่ตอนนั้นเธอไม่เชื่อเธอคิดว่าฉันพูดเพราะหึงหวงเพราะโกรธที่เขาเลือกเธอแต่พอเธอได้อยู่ใกล้เขานานขึ้นเธอก็เริ่มเห็นด้านที่เขาไม่เคยให้เธอเห็นตอนที่ยังตามจีบเธอเขากลายเป็นคนที่คอยบังคับเฝ้าตรวจสอบไล่ตำหนิเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีอะไรผิดเขาเริ่มควบคุมสิ่งที่เธอกินใส่เสื้อผ้าแบบไหนออกไปไหนกับใครเหมือนที่เขาเคยทำกับฉันทุกประการ และมันยิ่งทำให้ความจริงปรากฏชัดว่าทั้งฉัน และเธอไม่ต่างกันเลยเราทั้งคู่รักคนผิดคนรักคนที่เก่งในการทำให้ผู้หญิงรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาเก่งในการทำให้คนที่เขารักรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเก่งในการทำให้ผู้หญิงคิดว่าการที่เขาโกรธคือความผิดของเธอทั้งที่จริงแล้วมันไม่เคยเป็นเช่นนั้นเลย ช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้ฉันยิ่งเห็นชัดว่าเธอเป็นเหยื่อเหมือนกันคือวันที่เขาเริ่มหึงหวงเมย์เกินเหตุเขามองโทรศัพท์ของเธอถามว่าทำไมเพื่อนผู้ชายส่งข้อความมาทั้งที่ข้อความนั้นเป็นแค่เรื่องงานเมย์พยายามอธิบายเขากลับยิ่งตวาดใส่เสียงดังจนทำให้เธอสะดุ้ง และร้องไห้ด้วยความตกใจ และในวินาทีนั้นสายตาของเธอสบกับฉันแววตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ฉันคุ้นเคยนั่นคือสายตาของคนที่กำลังตระหนักว่าเธอไม่ได้เป็นคนพิเศษอย่างที่เคยคิดจากศัตรูที่ฉันเคยเกลียดเรากลายเป็นคู่ทุกข์ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้หลังคาเดียวกันอย่างระมัดระวังทุกวันเราต้องพยายามอ่านอารมณ์ของเขาพยายามไม่ทำอะไรผิดพยายามไม่พูดอะไรผิดแต่ไม่ว่าพยายามแค่ไหนบางครั้งเขาก็ยังหาทางตำหนิได้อยู่ดีเมื่อก่อนฉันคิดว่าเพราะฉันไม่ดีพอแต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่า ถึงจะเป็นใครก็ไม่มีวันดีพอสำหรับเขาเราสองคนจึงค่อยๆเข้าใจว่าสิ่งที่เราเผชิญไม่ใช่การแย่งชิงผู้ชายคนเดียวกันแต่เป็นการถูกหลอก และถูกทำร้ายด้วยรูปแบบเดียวกันความจริงไม่ได้แบ่งเราด้วยคำว่าเมียหลวงหรือเมียน้อยแต่มันยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเราพร้อมชี้ให้เห็นว่าเขาคือผู้ชายที่ไม่เคยรักใครจริงทั้งสองคน และเมื่อความจริงเริ่มเปิดเผยทีละชั้นเราจึงได้มองเห็นว่าเส้นบางๆที่เคยแบ่งเราสองคนออกจากกันมันไม่ได้มีอยู่จริงเลยเราต่างเป็นผู้หญิงที่ถูกความรักทำให้ตาบอดต่างถูกสัญญาหวานทำให้ไขว้เขต่างถูกกดขี่ ด้วยคำพูดเดียวกันต่างถูกทำร้ายด้วยพฤติกรรมเดิมๆที่เขาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าความเจ็บปวดไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเป็นศัตรูแต่ความเจ็บปวดจริงๆคือการที่เราต่างเคยคิดว่าตัวเองโชคดีที่มีเขาทั้งที่แท้จริงแล้วเราไม่เคยโชคดีเลยแม้แต่วินาทีเดียว